ນ້ຳປາແດກຕອນລາວແທ້ ແຊບ ສະອາດ ຄູ່ຄົວຄົນລາວ.
ສືບຕໍ່ລາຍງານຂ່າວໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຮູ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນໄດ້ຮັບລາງວັນຄຸນນະພາບວິສະວະກຳກໍ່ສ້າງ ປີ ສອງພັນຊາວສອງ ສອງພັນຊາວສາມ ເມື່ອບໍ່ດົນມານີ້ທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນຈາກບໍ່ເຕັນຫານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ຮັບລາງວັນວິສະວະກຳກໍ່ສ້າງປີ ສອງພັນຊາວສອງ-ສອງພັນຊາວສາມ ໂຄງການຕ່າງປະເທດ ແມ່ນລາງວັນທີ່ມີຄຸນນະພາບໃນໂຄງການກໍ່ສ້າງຂອງຈີນ ທ່ານ ດີຊົງ ຜູ້ຮັບຜິດຊອບພະແນກຈັດການໂຄງການກໍ່ສ້າງ ກຸ່ມບໍລິສັດທາງລົດໄຟຈີນບໍ່ເຕັນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຊ່ວງສັນຍາທີ່ ເອັຟ ເຈ ເອສ ຈີ ສອງ ໄດ້ກ່າວວ່າ ສະຖານີແມ່ນບ່ອນທີ່ສະແດງໃຫ້ເຫັນຄຸນລັກສະນະວັດທະນະທຳ ການເຊື່ອມໂຍງສະຖານີຕໍ່ເມືອງໄດ້ເຮັດໃຫ້ແຕ່ລະສະຖານີກາຍເປັນທຸລະກິດທ້ອງຖິ່ນ ບໍລິສັດໄດ້ຮັບເໝົາກໍ່ສ້າງທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນຢູ່ປະເທດຈີນ ແມ່ນສະຖານີຄຸນໝິງໃຕ້ ຢູ່ ສປປ ລາວ ສະຖານີທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດແມ່ນສະຖານີນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ສ່ວນສະຖານີທີ່ວັດທະນະທຳອັນພິເສດແມ່ນສະຖານີຫຼວງພະບາງ ແລະອີກ ສິບສາມ ສະຖານີ ເຊິ່ງຮູບແບບການກໍ່ສ້າງມີລັກສະນະຮູບຊົງແບບວັດຊຽງທອງ ຫໍພິພິທະພັນລາຊະວົງ ດອກຈຳປາ ດອກໄມ້ປະຈຳຊາດລາວ ແລະມີຫຼາຍເຄື່ອງໝາຍວັດທະນະທຳໄດ້ຖືກນຳໃຊ້ເພື່ອສ້າງເປັນຮ້ານວາງສະແດງວັດທະນະທຳທີ່ປະສົມປະສານວັດທະນະທຳ ແລະສິລະປະ ສະຖາປັດຕະຍະກຳຢ່າງເລິກເຊິ່ງ ທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ບໍ່ເຕັນ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມີຄວາມຍາວທັງໝົດ ສີ່ຮ້ອຍສິບສີ່ ກິໂລແມັດ ເປັນການລົງທຶນແລະກໍ່ສ້າງຄັ້ງທຳອິດຂອງຈີນ ນັບແຕ່ສອງປະເທດໄດ້ຮ່ວມກັນສ້າງໜຶ່ງແລວໜຶ່ງເສັ້ນທາງ ເຊິ່ງການກໍ່ສ້າງແມ່ນຜ່ານການຮັບຮອງມາດຕະຖານຈາກວິຊາການຂອງຈີນ ນຳໃຊ້ອຸປະກອນຂອງຈີນ ແລະການຮ່ວມມືກັບທາງລົດໄຟສາກົນໂດຍກົງ ທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນໄດ້ດຳເນີນໄປຢ່າງປອດໄພ ແລະໝັ້ນຄົງເປັນເວລາ ສອງ ປີກວ່າ ໄດ້ສະສົມຜູ້ໂດຍສານເຖິງ ສອງພັນສີ່ຮ້ອຍ ລ້ານຄົນ ແລະຂົນສົ່ງສິນຄ້າ ສອງພັນເກົ້າຮ້ອຍ ລ້ານກວ່າໂຕນ ໃນນັ້ນມີ ຫົກຮ້ອຍ ລ້ານກວ່າໂຕນຂ້າມແດນ ການຂົນສົ່ງກວມເອົາ ສິບ ປະເທດ ລວມ ສປປ ລາວ ແລະໄທ ເຊິ່ງເປັນການຊຸກຍູ້ການຮ່ວມມືທາງດ້ານທຸລະກິດ ແລະການເຊື່ອມໂຍງທາງດ້ານວັດທະນະທຳ ແລະກາຍເປັນຊ່ອງທາງຂອງສາກົນທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ພາຍໃນ ແລະນອກປະເທດໃກ້ຄຽງໃຫ້ມີຜົນປະໂຫຍດເຊິ່ງກັນແລະກັນ ທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນຍັງໄດ້ຜ່ານຜ່າບັນຫາທາງດ້ານວິຊາການກໍ່ສ້າງຫຼາຍດ້ານ ອຸໂມງທາງລົດໄຟໃນໂລກແຫ່ງທຳອິດ ມີນ້ຳໜັກຫຼາຍກວ່າ หนึ่งแสนสองหมื่น โตน อุโมงค์ที่มีน้ำรั่วไหล ดินเจือนทุกปัญหา ได้หันเปลี่ยนแรงงานจากดิน ดินแดนสู่ผืนแผ่นดิน ได้กลายเป็นประเทศเชื่อมต่อทางบก และได้กลายเป็นการร่วมมือก่อสร้างคุณภาพสูง หนึ่งแลวหนึ่งเส้นทาง และลงลึกก่อสร้างชุมชนด้วยพื้นฐานโครงล่าง ที่มาข่าว คปล เจ้าท่านผู้ชมนี่ถือว่าเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจที่ทางบริษัทรถไฟลาวจีนได้รับรางวัล อ่า คุณภาพวิศวกรรมก่อสร้างปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เจ้าในเมื่อมันเป็นผลประโยชน์ดีๆแบบนี้ล่ะท่านผู้ชม เราก็รับรู้นำกันว่า โอ้ย เดินทางนี่สิไปหลวงพระบาง สิไปบ่อเต็น จากนครหลวงเวียงจันทน์ไปนี่ บึดเดียว อ่า ไปกินข้าวเที่ยงอยู่พู้นก็ได้ จั่งซี้ ไปกลับก็สบาย คือแอดมินพาพี่น้องไป ไปตอนเช้าตอนแลงกลับก็ได้ สบายสบายจากก่อนแต่กี้เรานั่งรถโดยสารหรือว่ารถส่วนตัวประจำทาง เอ่อ ส่วนตัวไปก็บ่ต่ำกว่าห้าหาหกชั่วโมง บางเทื่อก็เจ็ดชั่วโมง แล้วแต่ขับไวขับช้าทางมันคดมันโค้ง มาเดี๋ยวนี้มีเพียงแต่สองชั่วโมง ชั่วโมงปลายก็ฮอดแล้วท่านผู้ชม อันนี้แหละมันคือความสะดวกสบาย ฉะนั้นสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนี่นะ เกี่ยวกับทางรถไฟนี่ อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่ทางเขตภาคใต้ของประเทศลาวนำเด้ แผนการหั้นมีว่าเพิ่นจะก่อสร้างเส้นทางรถไฟ นับตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์จนไปฮอดภาคใต้ของประเทศลาว เชื่อมจอดชายแดนไปทางกัมพูเชียและก็ไทย แม่นมันมีตามแผนการ แต่ว่าเราบ่รู้ว่าเพิ่นโดนนานปานใดเพิ่นจะเฮ็ด อ่า ฉะนั้นอยากให้มันเกิดขึ้นในไวๆเนาะท่านผู้ชม มันก็เว้าเรื่อง เรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเกิด มันก็ขึ้นอยู่กับทาง เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่พู้นแหละ ผู้เป็นผู้ที่ได้สำรวจออกแบบศึกษาชอกหาแหล่งทุนเข้ามาเพื่อก่อสร้างเส้นทางรถไฟ อ่า ที่จริงแล้วนี่คันตามมุมมองที่ อ่า ทางแอดมินคิดเองคิดว่า การที่เรา อ่า อยากให้รถไฟความไวสูงมันเกิดขึ้นนี่แม่นว่า เราควรเฮ็ดแบบว่ามีหลายรูปแบบเนาะ อันนี้มันเป็นความคิดซื่อๆเด้อท่านผู้ชม เรามาแสดงความคิดความเห็นส่วนกัน อ่า ส่วน อ่า นั่นน่ะ นำกันนะท่านผู้ชม ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนี่ บ้านเรา เรามัน เราบ่มีเงินเนาะ เราบ่มีเงินที่จะไปสร้างเส้นทางรถไฟความไวสูงปานนั้น แต่ว่าเรามีดิน เราก็ อ่า เอาดินนี่นะ ตามแนวที่ว่า อ่า ตามสงวนใน อ่า เขาว่าจั่งใด อ่า ตาม ตามแบบ อ่า สงวนทางคือกันกับมาตรฐานเส้นทางรถไฟความไวสูง ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ก็คือมันต้องมีบ่อนรั้วแม่นบ่ท่านผู้ชม มีบ่อนรั้ว อ้อมคั่นไว้เพื่อบ่ให้สัตว์สาวาสิ่งแม้แต่กระทั่งผู้คนหั้นนะ เข้าไปใน ບ່ອນອັນນັ້ນລາງລົດໄຟຫັ້ນ ເພາະວ່າມັນກັ້ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ກັ້ນມ້ຽນເພື່ອບໍ່ໃຫ້ແບບວ່າ ເອີ ສັດສາວາສິ່ງຄົນເຂົ້າໄປມັນຈະເກີດອຸບັດຕິເຫດ ຄືເຮົາເຫັນຂ່າວນຳກັນມາຜ່ານມານະ ເອີ ສະນັ້ນມັນຕ້ອງມີຢູ່ແລ້ວ ເສັ້ນທາງດ່ວນກໍຄືກັນ ມັນຕ້ອງມີ ມັນຕ້ອງມີກ່ຽວກັບເລື່ອງຮົ້ວ ເລື່ອງຮາວຕ່າງໆ ມັນຕ້ອງມີ ເຂົາຈຶ່ງເອີ້ນວ່າ ອ່າ ລົດໄຟຄວາມໄວສູງ ເຂົາຈຶ່ງເອີ້ນວ່າເສັ້ນທາງດ່ວນ ອ່າ ເພື່ອປ້ອງກັນຄຸນນະພາບ ເພື່ອປ້ອງກັນ ອ່າ ການເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ປະມານນັ້ນ ສະນັ້ນຫຼາຍຄົນກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າ ເອີ ເຂົາເຈົ້າລ້ອມເອົາ ເອົາດິນເອົາດອນ ມັນບໍ່ແມ່ນເດີ້ ອັນນີ້ມັນມາດຕະຖານຂອງເສັ້ນທາງລົດໄຟຄວາມໄວສູງ ມັນຈະເປັນຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນແຫຼະ ເອີ ສະນັ້ນໃນເມື່ອເຮົາບໍ່ມີເງິນ ເຮົາຄວນເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍໃຫ້ຊາດທີ່ເຂົາເຈົ້າມີເງິນ ຄືວ່າ ເຊັ່ນວ່າຈີນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼືວ່າປະເທດໃດກໍແລ້ວແຕ່ ເອີ ມາ ຄັນວ່າມາລົງທຶນ ແຕ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄປນີ້ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດເອງ ອ່າ ເຮົາໃຫ້ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດ ເຮັດເອງກ່ຽວກັບ ອ່າ ລົດໄຟ ໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປລົງທຶນນຳເຂົາດອກ ເຮົາກໍເກັບຄ່າອາກອກອາກອນ ເກັບຄ່າພາສີຕ່າງໆ ເອີ ປະມານນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາສຳປະທານເອົາ ເຮັດ ອ່າ ເສັ້ນທາງລົດໄຟ ປະມານນັ້ນນ່ະທ່ານຜູ້ຊົມ ເລື່ອງລາຍໄດ້ຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຫຼາຍຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ ຊ້ຳກໍ່ສ້າງໄປແລ້ວ ເຮົາກໍ ເອີ ປະຊາຊົນກໍໄດ້ມີວຽກເຮັດງານທຳເດ້ ແມ່ນບໍ່ ຕາມເສັ້ນທາງ ບັດນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າລົດໄຟມັນຜ່ານໄປແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະບ້ານ ມັນກໍມີສະຖານີ ມັນມີແຕ່ ມັນມີສະຖານີ ມັນກໍເລີ່ມມີການຊື້ຂາຍ ເອີ ປະຊາຊົນກໍມີສ່ວນຮ່ວມໃນການຊື້ການຂາຍເພີ່ມຂຶ້ນ ມັນກໍຈະເຮັດໃຫ້ຕົວເມືອງຫັ້ນຂະຫຍາຍອອກ ໃຫຍ່ອອກ ເສດຖະກິດກໍຫຼາຍອອກ ເອີ ຂະຫຍາຍຕົວອອກ ປະມານນີ້ ມັນດີ ດີກວ່າເຮົາບໍ່ມີເສັ້ນທາງລົດໄຟ ເອີ ແມ່ນຢູ່ວ່າເສັ້ນທາງຕອນນີ້ ເອີ ບາງຄົນກໍຊິເວົ້າມາອີກແລ້ວ ເອີ ເອົາທາງ ເອົາເສັ້ນທາງໃຫ້ມັນທ່ຽວສະດວກສະບາຍກ່ອນເຖາະ ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງ ອ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມເວົ້າແບບນີ້ກໍບໍ່ຜິດຈັກໜ້ອຍລະ ຖືກຕ້ອງ ອ່າ ເພິ່ນກໍກຳລັງເຮັດຢູ່ເນາະ ຕ່າງແຕ່ວ່າມັນກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເງິນຄຳແດ່ ເຮົາບໍ່ມີເງິນ ບໍ່ມີຮ້ອນ ບໍ່ມີເງິນ ເອີ ອ່າ ຊິຫຼາຍວ່າຊັ້ນສາ ຊິມາເຮັດບາດດຽວມັນກໍຍາກ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປຕາມເສດຖະກິດຫັ້ນແຫຼະ ເອີ ຄັນເພິ່ນປາບປາມກ່ຽວກັບການຄໍຣັບຊັນ ອ່າ ໄດ້ໝົດນີ້ ປະເທດລາວຈະເລີນໄດ້ແນ່ນອນເນາະ ອັນນີ້ຄັນເພິ່ນເຮັດໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ວ່າ ວ່າດອກ ເພາະວ່າການຄໍຣັບຊັນນີ້ມັນມີຢູ່ທຸກປະເທດ ແຕ່ວ່າປະເທດໃດຈະຫຼາຍກວ່າໝູ່ ລາວເຮົາກໍຕິດຢູ່ທີ່ອັນດັບຕົ້ນໆເດ ເອີ ຂອງການສໍ້ລາດບັງຫຼວງ ສໍ້ຫຼວງບັງຫຼາດ ປະມານນັ້ນລະທ່ານຜູ້ຊົມ ສະນັ້ນຖ້າຫາກວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນ ເຮົາຄວນໃຫ້ບໍລິສັດຕ່າງຊາດເຂົ້າມາສຳປະທານເພື່ອເຮັດເສັ້ນທາງລົດໄຟຄວາມໄວສູງ ດຽວ ດຽວບໍ່ເຫັນໃຜດອກທ່ານຜູ້ຊົມ ນອກຈາກຈີນ ເຂົາເຈົ້າມີເງິນ ແລະກໍມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດທາງດ້ານການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງລົດໄຟນີ້ ອັນນີ້ໜ້າ ໜ້າສົນໃຈ ຖ້າຫາກວ່າໃຫ້ເພິ່ນເຮັດແບບນັ້ນ ເອີ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າເປັນການຂາຍດິນຂາຍດອນຂາຍຊາດດອກ ອັນນັ້ນເຮັດແບບນັ້ນ ມັນເວົ້າເລື່ອງວ່າການວາງແຜນພັດທະນາພື້ນຖານໂຄງລ່າງຂອງປະເທດ ເພື່ອ ອ່າ ລຸ້ນລູກລຸ້ນຫຼານລຸ້ນເຫຼນຂອງເຮົາໃຫຍ່ຂຶ້ນມາ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິໄດ້ໃຊ້ໝົດເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າໄປກູ້ຢືມເຂົາເອົາເງິນມາສ້າງເປັນໜີ້ อ่า คือกันกับหลายๆคนที่บ่เข้าใจหั้นน่ะเนาะ เออ บางอย่างนี่คันมันเป็นหนี้น่ะมันเห็นทางสิได้คืนมันก็ควรเป็นมันจั่งสิเจริญ ว่าซั้นจ้างก็บ่เจริญอ่าขอเว้าแบบนี้เนาะท่านผู้ชมอ่าก็เป็นความคิดความเห็นซื่อๆดอกก็ต้องแสดงความยินดีนำบริษัททางรถไฟลาวจีนเด้อที่ว่าได้รับรางวัลคุณภาพวิศวกรรมก่อสร้าง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นี้เออโอเคมาเฮ็ดทางภาคใต้เด้อ